สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครัวเที่ยวตามใจก็จะทำกับข้าวนะครับเป็นเมนู ดอกหอมผัดหมูสามชั้นนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ดอกหอมให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับ หมูสามชั้นสไลด์บางๆนะครับ พริกแดงจินดากระเทียมตำพอหยาบๆเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย มีเกลือสินเธาว์เล็กน้อยผักเราจะได้สีเขียวสวยนะครับเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ เราจะใช้พอสมควรก็พออย่าเยอะมากนะครับ พริกกระเทียมที่ตำไว้พอหยาบๆนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ พริกกระเทียมหอมดีแล้วเราก็ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับ สไลด์ให้เป็นแผ่นบางนิดนึงแล้วก็เลือก ที่เนื้อแดงเยอะนิดนึงนะครับอย่าไปเลือกมันเยอะ เพราะทานมันเยอะๆแล้ว มันจะไปสะสมทำให้เราเป็นโรคอ้วนนะครับ หอมมากเลยครับ ผัดไปสักครู่ ผมจะปรุงรสเลยนะครับด้วยเกลือสินเธาว์เล็กน้อย ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ที่เราต้องปรุงรสก่อนเนี่ยเพื่อให้เนื้อหมูสามชั้นของเรามีรสชาตินะครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะครับ รสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วก็ตามด้วยดอกหอมครับ คือชื่อเรียกที่ถูกต้องของเขาคือดอกหอมนะครับ แต่สมัยก่อนเราก็เรียกกันแต่ดอกต้นหอมเนาะพอดีไปค้นคว้ามาแล้วครับเขาบอกว่าชื่อดอกหอม ดอกหอมเราสลดนิดนึงแล้วครับให้เราตามด้วยพริกไทยป่นครับให้เพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็ผมจะใส่น้ำตามไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกแต่ถ้าท่านใดชอบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ เวลาผัดผัก มีน้ำหน่อยเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปคลุกข้าวได้เนาะ ผักของเราจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ โอ้โหน่ารับประทานมาก เดี๋ยวรอให้น้ำที่ เราใส่ลงไปเดือดก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้กระทะเหล็กแล้วก็ไฟแรงๆนะครับแต่เนื่องด้วยเตาที่ผมซื้อมาเนี่ย บอกเลยว่าขัดใจมาก ไฟไม่แรงนะครับ โอเคพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวไปชมหน้าตากันในจาน ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนู ดอกหอมผัดหมูสามชั้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม